สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับตัวร้านรถไถมือสองลำปางเนาะครับเนาะ วันนี้ ปาไปพอหมูผานหมูอย่างครับพอดีพ่อแม่พี่น้องเปิ่นถามมานะครับ อย่างตัวนี้ผานบุกเบิกกันมีนะครับ อันนี้ใบเซาซีเนาะใส่4750นะครับ อันนี้ 38,500นะเท่านั้นนะครับ ลองเข้ามาเลือกมาดูได้ผานบุกเบิกงามๆใบเซาสองก็31,000นะครับ ส่วนผานพวนนะครับ มีทางใบเซาสองเซาซีนะครับใบเซาสองก็ใส่บ่เกิน40แฮงเนาะ ถ้า40แฮงขึ้นไป45 47 50ก็ ใบเซาซีนะครับ38,500นะ ลองเข้ามาดูกัน เริ่มอัปเดตติดกันแหลกเลยนะครับกันนี่ คูโบต้า L4018 นะครับกันนี่เป็นตัว DT นะครับ ปี6น่าจะปี 63 นะครับครับชั่วโมงทำงานกับประมาณพันกว่าชั่วโมงนะประมาณ1,700 1,800เนี่ยนะครับเครื่องมากเดิมอยู่บ่เคยแกะเครื่องครับเก็บสีนิดหน่อยพอสวยงามนะท้ายแห้งดีอยู่นะครับก็นี่พร้อมใช้งานนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองอย่างให้เรียบร้อยละนะครับสีสันห้องโดยสารสวยงามนะครับ ยางหน้าเปลี่ยนไหมคือยางหลังประมาณ 70%นะครับ ราคาเพียง 359,000 บาท อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ คันต่อไปนะครับคูโบต้า L 3608 SP คานบนนะครับ 1,700 ชั่วโมง เครื่องยังไม่เคยแกะนะครับ ยางหน้ายางหลังเดิมนะครับ ประมาณ 70%นะครับ ห้องโดยสารสีเดิม สีเดิมทั้งคันนะครับ หลังท้ายสีเดิมแห้งดีนะครับ คันนี้พร้อมใช้งานเปลี่ยนมันเครื่องให้เรียบร้อยละนะครับ 319,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ส่วนการถัดไปนะครับคันนี้50 L5018 DT นะครับคันนี้ปี61เอ้ยปี62ครับ ปี6ปี61 <laughs> สมาร์เตอร์ คันนี้ก็พร้อมใช้งานเช่นกันนะครับยางหน้าหลังก็ประมาณ 65%นะครับ รถพร้อมใช้งานเช็คพร้อมใจเฮอนะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองให้เนาะครับเนาะ ชั่วโมงทำงานประมาณ 2,100 ชั่วโมงนะครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ก็จะมีใบดันกับผานพรวนช้างนะครับ เปิดราคา 429,000 บาทนะครับ คันถัดมาคูโบต้า L3608 DT ครับปี 53 ก็นี่พี่น้อง FC ตังพะเยาครับเป็นมัดจำไว้ละ เดี๋ยวก่อนส่งผมเช็คให้งามๆเลย จัดให้เนาะ คันถัดไปนะครับ L4018 SP นะครับคันนี้ปี 63 นะครับ เช็คพร้อมใช้งานสีเดิมทั้งคันนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัด ชั่วโมงทำงานประมาณ 1,000 ชั่วโมง ครับคันนี้งามอยู่ ครับ อันนี้ท้ายสีเดิมนะครับ แห้งดีครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับ ห้องโดยสารสีสันสวยงามนะครับ เครื่องก็ยังไม่เคยแกะนะครับ มาร์กเดิมครบนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองให้เช็คพร้อมใช้งานนะครับคันนี้เปิดราคานะครับ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับ 399,000 บาทนะครับ อุปกรณ์หน้าหลังนะครับ ส่วนคันนี้นะครับ L5018DT นะครับคันนี้ปี 59 นะครับ คันนี้439,000นะครับ 439,000 ยางหน้าก็ประมาณ70% ยางหลังประมาณ 65% นะครับ เก็บ งานเช็คพร้อมใช้นะครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกรองให้เรียบร้อยนะครับคันนี้อุปกรณ์หน้าหลังเช่นกันนะครับก็เปิดราคาไว้ที่ 439,000 บาทนะครับรถเช็คพร้อมใช้งานนะครับ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจนะครับรถ ไถมือสองนะครับเช็คพร้อมใช้งานนะครับก็มาดูได้ที่ร้านรถไถมือสองลำปางหรือว่าร้านพูนเสมอแทรคเตอร์สาขาลำปางนะครับ โทร 0813662756 นะครับ 0813662756 นะครับ ร้านอยู่ถนนสายตาล่อห้วยเป้งนะครับตำบลบ้านเปาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางครับ วันนี้นำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ